เขาก็ถอด ก็เหลือแต่กางเกงใน ก้มลงดมกางเกงในพลอย
เออ
ดมเสร็จจากนั้นเขาก็ถอด ค่อย ๆ แบบตวัด ๆแล้วก็แบบ
ครับ คือ
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ล้านปีขึ้นไป หากใครอายุไม่ถึง ปิด ปิดเดี๋ยวนี้ ไป
พลอยนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ค่ะ
ครับพลอยอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ่าเป็นสาวเชียงใหม่นะพลอยวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าครับพลอย
ก็คือ เอ่อ หัวข้อเรื่องจะเป็นเพื่อนส่งยา
เพื่อนส่งยาโอเคเรื่องเป็นมายังไงเพื่อนส่งยาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะค่ะ อ่า เรียนอยู่ที่มหาวิทยา วิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตเนาะ แล้วก็รู้จักกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ก็เขาก็เป็นผู้ชายหน้าตาดี ค่ะ
อืม
แล้วก็ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มีแฟนก็รู้จักกันได้ประมาณ
อ่า
สอง ปี เพราะว่าเรา เราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ปี หนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็พอขึ้นปี สอง แล้วก็มีแบบ อ่า ไปกินข้าวด้วยกันบ่อย ๆ ไปเที่ยวด้วยกัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือถ้า
อืม
ถ้ามองแบบผิวเผินเราทั้ง สอง อะ คือ อ มันเหมือนไม่ได้คิดอะไรกันน่ะค่ะ
อืม
แต่ว่า ด คือโดยส่วนตัวพลอยก็แอบคิดนะ เพราะว่าเขาหล่อ
อ๋อแต่ก็เป็นเป็นคือถ้ามุมคนอื่นมองก็คือเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เหมือนเหมือนประมาณนั้นเลย
เออ
เหมือนว่าผู้ชายอะไม่ได้สนใจในตัวเรา แล้วเราก็ไม่ ไม่กล้าที่จะแบบอย่างงั้นกับผู้ชายก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กล้าที่จะเปิดก่อนเราเป็นผู้หญิงไง่เออ
ใช <chuckles> แล้วก็ ก็ อ่า ก็มีการชวนกันไปคาเฟบ้าง ไปดื่มบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอดื่มเสร็จก็แยกย้ายกลับ แล้วทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาทักมาชวนพลอยไปดูหนัง ตอนนั้นชวนไปดูหนัง ก็ อ่า พลอยก็เลยบอกว่าพลอยไม่สบาย
อ่า
ซึ่งตอนนั้นน่ะเราไม่สบายจริง ๆ
อืม
แต่ว่าอาการเราก็ไม่ได้หนักมาก อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อย ก็เลยตอบเขาไปว่า
อ่า
เอ่อ ร เรา เราไม่ค่อยสบายนะ ก็คือเป็นวันอื่นได้ไหม เหมือนเขาก็คงแบบอยากจะมาหาอะค่ะเขาก็เลยบอกว่า
อ่า
อ่า ถ้างั้นเราซื้อยาไปให้พลอยเอาไหม อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ แล้ว ค ก็คือด้วยความที่แบบพลอยก็รักษาน้ำใจเพื่อนด้วย แต่ว่าเบื้องหลังก็คือ <chuckles>
<laughs> หัวเราะอย่างนี้
ก็คือ ก็คือเราก็อ่อยเต็มที่อะ <chuckles>
อื มอืมอืม
ใช่ เรา คือเราเตรียมอ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาหล่อไงคะ
ครับครับ
ใช่ จากนั้นไม่นานเขาก็แบบขับรถไปร้านยา แล้วเขาก็โทรหาพลอย อ่า เอายาอะไร อย่างเงี้ย
อ่า
อา เสร็จปุ๊บก็บอกเขาไป ไม่นานเขาก็มาถึง พอมาถึงพลอยก็ไปรับเขาขึ้นห้อง
อ่า
แล้วก็แอดนึกภาพตามนะคะ ห้องมันจะเป็นห้องแยก มี มีห้องสูตรแบบเป็นโซฟา มี มีโต๊ะกินข้าว อย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆคอนโดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็คือจะใช่ค่ะ ก็คือจะ จะไม่เป็นห้องสูตรแบบสตูดิโอ ก็คือจะไม่เป็นห้องสตูดิโออะใช่
อืมอืมอืมครับ
แล้วทีนี้ อ่า พอเพื่อนมาเพื่อนก็วางกระเป๋า
อืม
เอ่อวางกระเป๋าแล้วก็เอายายื่นให้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไปนั่งที่โซฟา
ครับ
เสร็จแล้วอะพลอยก็มานั่งบนเตียง บนบนเตียงเราซึ่ง
อ่า อ่า
ซึ่งจะอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่า
สักพักเขาก็เข้ามาถามว่า "กินข้าวหรือยัง แบบกิน กินยาด้วยนะเนี่ย ซื้อมาแล้วอะ" พลอยก็บอก
อ่า
"อา โอเค แต่ว่าคือยาเราก็ยังไม่ได้กินหรอก
ครับ
พอนอนไปแบบแป๊บหนึ่งพลอยก็เปิดทีวี แล้วก็เปิดแอร์แบบ แบบเย็นฉ่ำเลย สิบหก องศา
เออเออเออ
แล้วก็เหมือนเขาก็เข้ามานั่งตรงปลายเตียงเรา แล้วก็แบบมีแอบเขิน ๆ นิด ๆ อะค่ะ
อาเหมือนมองตากันงี้เหรอ
ใช่ เหมือน เหมือนไม่ ไม่ค่อยกล้าอะ คือตอนแรกก็ไปนั่งโซฟาก่อน
อา
แล้วก็มานั่งอยู่ปลายเตียงเราแบบคือหนูคิดว่าผู้ชายน่าจะเป็น
อืม
แบบนี้
ยังไง
ก็คือแบบไม่ ไม่ ก็คือยังอยาก อยากจะเปิด แต่ว่าก็คือยังไม่กล้า
ก้ำๆกึ่มกึ่งๆมันไม่กล้าบ้างมันอุมันอั่งมันแบบโอ้โฮเปิดไปแล้วถ้าถ้าแบบมัน fail ขึ้นมาจะยังไงวะอะไรอย่างงี้เปล่า
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ๆแล้วก็เป็น
เออ
แล้วก็ไปทำท่านั่งแบบตรงปลายเตียงเรา อย่างเงี้ยเข้ามา เข้ามาในห้องเรา
อืม
แล้วก็ แล้วก็เหมือนฟีลแบบเหมือนเขาเขินเนาะ แล้วอาการตอนนั้นน่ะ คือเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเริ่มหนาว
อา
แล้วเขา แล้วเขาก็แบบพูดขึ้นมาว่า "เราขอไปนอนข้าง ๆ พลอยได้ไหม?" อย่างเงี้ย
อ๋อไปห่มผ้าหน่อยแอร์มันเย็น
คือ ใช่ พลอยก็เลยบอกว่า "ได้ ได้สิ" อา จากนั้นเขาก็ อ่า ข เข้ามานอนแล้ว แล้วก็ห่มผ้าเหมือนกันกับเรา
ครับ
ก็คือดู
อา
ดูทีวี แล้วเขาก็บอกว่า "ไหน ไหนครับ ขอดูหน่อยซิตัวร้อนมากไหม?"
อ๋อเป็นห่วงเพื่อนเป็นห่วงไง
ใช่แล้วก็ใช่ แล้วก็เอามือมาแบบแตะที่ แตะที่แบบหน้าผากเรา แล้ว แล้วก็แบบโอ๊ย
เออ
ก็ไม่ร้อนเท่าไรนี่นา อย่างเงี้ยทีนี้ก็เริ่มแบบขยับเข้ามาใกล้
อืม
ใกล้เข้าเรื่อย ๆ อะค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วทีนี้ก็พูดขึ้นมาอีกว่า "ขอจุ๊บเหม่งหน่อยได้ไหมครับ?" อย่างเงี้ย
เออเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ใช่ แล้วคืออีพลอยก็แบบอมยิ้ม ก็คือ <chuckles>
เออ
สักพักคือแบบจุ๊บจริงอะ ก็คือแบบจุ๊บเลย เข้ามาจุ๊บแล้วพลอยก็แบบเอามือแบบล้วงเป้าทันทีเลย <chuckles>
เออ คือ เริ่มเลย
ใช่ คือเอามือแบบล้วงเป้าเขาเลย พลอยก็อยากรู้เหมือนกันว่า feedback ของเขาอะมันจะออกมาแบบยังไงวะ
เออ
อะไรเงี้ย ทีนี้ก็คือความรู้สึกของเราตอนนั้นคือแบบปลายหัวเขาคือแฉะมาก
โอ้โฮคือรับรู้ได้เลย
ใช่ค่ะ คือแฉะแล้วก็แข็ง แล้วคือยาว ยาวอะ ยาวแบบประมาณ เจ็ด นิ้วได้ค่ะแอด คือแบบคือแอดนึกภาพตามนะ
เออ
ผู้ชายที่สูงแบบ ร้อยเจ็ดสิบแปด เงี้ยค่ะ
ๆครับ
แล้วก็คือตัวขาวน้ำหนักประมาณสัก หกสิบ กว่า ๆ อย่างเงี้ย หกสิบแปด ก็คือแบบเป็นหุ่นแบบ
อ๋อโอ๊ยหุ่นดีสมส่วนเลย
ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็คือพอไปจับปุ๊บ ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ พลอยก็แบบพูดขึ้นมาว่า "อุ๊ย อนาคอนดา" อย่างเงี้ย
เออๆ
แล้วเขาก็แบบ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า "ดูดให้หน่อยครับ" อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ แล้วคือตอนนั้นคือพลอยไม่รอช้า พลอยรีบก้มลงไปถอดกางเกงเลย เขาใส่กางเกงยีนส์ขายาวมา
เออ
ใส่กางเกงยีนส์ขายาว แล้วก็แบบ คือพลอยก็ไปถอดเลย แล้วก็ถอดกางเกงในออก
ๆครับ
แล้วก็คือ แล้วก็จับน้องชายเขาขึ้นมา แล้วเราก็แบบก็ค่อย ๆ อมอะค่ะ
เออๆๆๆ
ใช่ ก็คืออมเสร็จแล้วเขาก็แบบกดหัวเราลงไป แล้วเขาก็แบบ "โอ๊ย พลอย เขาเสียว" อย่างเงี้ย
เออๆ
สักพัก อืม เขาก็แบบประมาณแบบว่า อ่า ขอเลียของพลอยบ้างสิ
เออเออเออ
เงี้ย ทีนี้ อ่า เขาก็ให้พลอยนอน นอนราบไป ไปบนเตียง
ครับ
ใช่ แล้วเขาก็ให้นอนหงาย แล้วทีนี้เขาก็จับ จับชุดพลอยอะค่อย ๆ ถอดออก ซึ่งตอนนั้นใส่เป็นชุดเดรส เป็นชุดเดรสไหมพรมสายเดี่ยว
ชุดเดรสเนี่ยก็คือแบบมันเป็นเป็นชุดเดียวที่มันติดกันไม่มีเสื้อไม่มีกางเกงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือ
เออ
ก็คือเป็นชุดติดกัน แล้วก็เป็นสายเดี่ยว
อ่า
แล้วก็เขาก็ถอด ก็เหลือแต่กางเกงใน ซึ่งตอนนั้นพลอยใส่กางเกงในลูกไม้สีดำ แล้วคือพีกไปกว่านั้นค่ะแอด คือเขาก้มลงดมกางเกงในพลอย
เออเช็คของก่อนเช็คของก่อน
ใช่ ดมเสร็จจากนั้นเขา เขาก็ถอด แล้วเขาก็เอาปลายลิ้นเขาตวัดเม็ดพลอย ค่อย ๆ แบบตวัด ๆ ไป ใช่ไหมคะ แล้ว ต คือตอนนั้นเราแบบ คือเราก็เสียวเราก็แบบ
ครับ
โอ๊ย
อ๋อ
เออ
เออ
เขาเสียว เออ
เออ
อะไร ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็คือ อ่า เสร็จจากตรงเม็ด ใช่ไหมคะเขาก็ไล่ลงมาหารูเรา
ครับ อ่า
ค่ะ คือพลอยแบบเสียวมาก
ครับ
แล้วคือพอเสร็จปุ๊บ คือพอเบิร์นเสร็จ เขาขึ้นมาดูดนมต่อ
เออ
ดูดนมแล้วก็ไสคอแบบ โอ๊ย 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 คือจากนั้นคือแบบไม่รอช้า แล้ว พ แล้วเพื่อนก็บอกว่า "พลอยแบบเป็นของเขานะ" อย่างเงี้ย
เออ
แล้วพูด พูดจบประโยคปุ๊บ เขายัดอนาคอนดาเข้ามาเลย ยัดมิดลำ แล้วก็บรรเลง คือน้ำจู๋ น้ำ จิ้ม
อืม
ออก คือแบบเสียว
อืม
ทำท่า เบสิก อยู่ประมาณ ห้า นาทีค่ะจากนั้นเขาก็จับพลอยแบบเป็นท่าอุ้มแตงเลยค่ะแอด
ครับ
คือแบบเสียวมาก
อุ้ย
คือขึ้นสุดลงสุด
คืออุ้มอุ้มอยู่บนเตียงหรือว่าต้องลงเตียงก่อน
เอ่อ ลงเตียงค่ะก็คือ
อ๋อ
อ่า จับเรา
ต้องบอกต้องถามก่อนว่าพลอยพลอยสูงเท่าไหร่หนักประมาณเท่าไหร่
ลงมาแล้วก็อุ้ม พ พลอยสูง ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ หนักประมาณ
เออ
สี่สิบเก้า
โอ้ยหุ่นดีเลยเป็นผู้หญิงแบบว่าเอาถามว่าผอมไหมก็ประมาณหุ่นเอาผู้หญิงผอมก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ค่ะก็
อ่ะ
ก็ ก็ผอม
ก็อุ้มแตงได้สบาย
ใช่ค่ะ แล้วก็จับขึ้นสุดลงสุด
อ๋อ
โอ๊ย
อ๋อคือ
โอ๊ย โอ๊ย ประมาณ สิบ นาที
ครับครับ
อยู่แบบนั้นประมาณ สิบ นาที
อือฮึ
ขึ้นสุดลงสุด อุ้มมาที่โซฟาแล้วจัดท่ายกขา
เออ
เอาขาพอยกขึ้นอะ เหมือน เหมือนทำเหมือนโซฟาอะค่ะ
ยังไง
แล้วก็เอานอนลง
ครับ
จับขาข้างหนึ่งยกขึ้น
อ่า
ใช่ แล้วเขาก็กระเด้า
เออ
ค่อย ๆ แบบเบา
เนิบเนิบ
ๆเบา ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือ คือตอนนั้นแบบเราเสียวมากอะ
ครับ
แล้วพอเสร็จจากท่านั้น อะ อุ้มเราไปวางเราที่โต๊ะกินข้าว มันอยู่ใกล้
โอ้
ๆ กัน
โอ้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 
เสร็จแล้วเขาเอาขาเราอะ มัน มันอธิบายไม่ถูกอะ มันเหมือนเขาจับขา สอง ข้าง ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็อยู่ตรงกลางอะ เขายืน แต่ว่าพลอยนั่ง นั่งบนโต๊ะกินข้าว
เออเออก็เหมือนเราเรานั่งแล้วยกขาสองข้างขึ้นเหมือนท่าตัวเอ็มอะไรอย่างนี้เขาก็ยืนสวนเข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ๆ ใช่ค่ะ
เออเออเออ
แล้วเขาก็แบบ อ่า บรรเลงต่อ ซึ่งแบบตอนนั้นคือพลอยเสียวมาก
โอ้
แล้วพลอยคือจะไม่ไหวแล้ว พลอยก็บอกว่า "เธอเขาจะไม่ไหวแล้วโอ๊ย"
โอ้ พลอยเหอะอุ้ยตายแล้ว
เสร็จปุ๊บ น้ำ คือแบบแตกคาควยเขาเลย
โอ้ ยพลอยพลอยใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงพลอยช่องมันจะปิว
ขอโทษค่ะ
หลีกคำให้แอดที
<chuckles>
อ่า
คือเสร็จคาน้องชายเขาเลย
เอออย่างนี้หน่อยแม่
ใช่
เออ
แล้วก็ อ่า ทีนี้ก็คือ อ่า ก็คือเพื่อนยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเพื่อนก็บรรเลงต่อ
อืม
คือเราอะเสร็จแล้ว
อ๋อคือเราเสร็จท่านั้นเลยเหรอ
ใช่บรร ใช่ค่ะ คือพลอยเสร็จท่านั้นเลย แล้วเขาบรรเลงแบบท่านั้นต่อทั้งที่แบบ
เออเออ
น น้ำพลอยก็แบบอย่างงั้นเลยอะ
อืมฉ่ำเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ทำต่อประมาณสัก ห้า นาที เขาก็บอกว่า อ่า จะแตกแล้ว เขาก็บอกว่า
เออ
"พลอยเขาจะแตกแล้วนะ" แล้วเขาก็ อา
โอ้
อา เงี้ย <chuckles> <chuckles> แล้วคือจนที่สุดอะเขาแตก แล้วเขา คือ คือเขา เขาจะเสร็จ แต่ว่าเขา เขายังไม่ได้แตกในนะคะ
เออเออ
เขาถอดออกมา แล้วเขาก็มาแตกที่หน้าพลอยก่อน
ครับ โอ
อาพอแตกที่หน้าพลอยปุ๊บ
้
แล้วเขาก็เอา เอาน้องชายเขามาถู ถูน้ำแบบตรงแก้มเรา อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเราก็ปล่อยให้โอ้โหใส่หน้าแล้วก็โอ้
ก็คือ ร เราปล่อยเลย คือคือแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอะ แบบมันเป็น มันเป็นท่าโปรดของเราอะ ก็คือเราจะชอบเอานิ้วชี้มาแตะน้ำน้องชายของผู้ชาย
ยังไง
แล้วก็เอามาแตะที่ลิ้นเรา แล้วก็แบบ <sucks teeth> อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็ลูดไปลูดมา
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างงั้นเลย
เฮ้ย
เสร็จแล้วพอ พอเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บ ก็คือยังไม่จบ
อ่า
ก็ ค ก็คือเอามา ส เอามาเสียบของเราต่ออีก
มันก็ยังแข็งอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะ คือพลอยเข้าใจว่าแบบ อ่า แบบจะเสร็จแล้ว จะพอแล้ว อย่างเงี้ย ก็คือยังไม่เสร็จ
เออ
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็มาทำต่อคือเอา
อืม
เอามาเสียบต่ออะ แล้วก็ทำ พทำไปเรื่อย
ตอนนั้นอยู่ท่าไหน
ๆ บรรเลงไปเรื่อย ๆ ก็คือเป็นท่าแบบ เบสิก เลยค่ะ คือมัน มันเป็นท่าเดิมอะ เพราะว่าพลอยยังนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวอยู่เดอะ อยู่เลยอะ
อ๋อยังอยู่ที่เดิมอยู่โต๊ะกินข้าวที่เดิมก็คือใส่ต่ออีก
ใช่ค่ะ ก็คือ คเอาใส่ต่ออีก
อ่า
คือเสียบไปอีก ทำอยู่แบบนั้นอีกประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็คือ อ่า เขาก็แบบ อ่า จะเสร็จแล้ว อย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอแตกในนะ
อืม
ขอแตกในนะ แล้วก็ปล่อยเลยอะ
โอ้
ใช่ค่ะคือคือ
แล้วเราก็ให้ด้วยเหรอแตกนะ
คือ คือตอนนั้นเราก็เสียวไงคะ
อ๋อมันไม่ไหวแล้วเอ้ยจะทำยังไงก็ทำได้เลยตามสบาย
ใช่คือเราคือเราก็ไม่ไหวแล้ว ใช่ เราก็แบบปล่อย
อืม
ปล่อยเลยตามเลยเลยอะ แล้วก็เขา ก็ทั้ง สอง คนเราก็ไปอาบน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วคือเช้าวันต่อมา ก็คือหายป่วยเลย เพราะว่าได้ทั้งยากิน ทั้งยาฉีด
โอ้โห
<laughs>
เขาเรียกว่าใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้
ก็เรื่องของพลอยก็ประมาณนี้ค่ะ
โหยพลอยแต่ละเรื่องที่พลอยมาเล่าเนี่ยมันอื้อหือมันมีแต่เรื่องสุดๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ชใช่ไหมคะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ได้เลยได้เลยพลอยขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์กัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เลยโอเคขอบคุณมากพลอยพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ